ฮวงจุ้ยรับอรุณกับอาจารย์หม่า หากจะเปรียบเทียบว่าฮวงจุ้ยคือสินค้า เดิมค้าขายส่งของด้วยพาหนะขนาดเล็ก และเมื่อขายดีขึ้น ก็เริ่มต้องใช้พาหนะในการขนของที่ใหญ่ขึ้น หากแม้นยังใช้พาหนะขนาดเท่าเดิม ศักยภาพของการขายจะดีขึ้นได้อย่างไร
เห็นจากที่ตรวจคราวที่แล้วคือพฤศจิกายน ก็เลยถามพี่เขาว่าเฮ้ยพี่เพิ่งตรวจไปเมื่อเดือนพฤศจิกา อันนี้เชิญอาจารย์มาอีก นึกว่ามีเรื่องอะไรเขาบอกอ๋อไม่มีอะไรหรอก ขายดีจัด
ขายดีจัด
แล้วก็อยากเชิญมาเหยียบ
เป็นมงคล
เป็นมงคลทุกปีทุกปี แต่คราวที่แล้วไปนี่
ก็จะทำเตรียมรับพุทธเจ้าด้วย
เออ
เขา
ทำงานไม่ทันเลย
ทำงานไม่ทัน
ปีที่แล้วปิดงบไปสี่ล้าน ปีนี้เกือบสามสิบล้านค่ะ
โอ้เท่าไหร่นะ ปีที่แล้วเท่าไหร่นะ
ปีที่แล้วสี่ล้าน
เป็นสามสิบ
แล้วปีนี้
ปีนี้เกือบสามสิบ
เกือบมันจะขึ้นอะไรขนาดนั้น
เขาเขาได้งานทำถนนทำวางท่ออะไรในหมู่บ้านเพิ่ม
ดีใจด้วย
จากเดิมเมื่อก่อนเป็นจากสวนอย่างเดียว
จากสวนจากต้นไม้
ครับ
ได้งานใหญ่
ครับ
ดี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 
แล้วเห็นว่าอะไร
ตอนนี้ทำทุกอย่างเลยครับ
ค่ะ ทำทุกอย่างในโครงการ
ครับ
แต่มันไม่ควรอยู่
หลังจากทำ
ยังไงก็ยังยืนยันว่าไม่ควรอยู่มันเป็นบ้านห้ามมนุษย์อยู่อาศัย
ถ้าย้ายไปเลยเดี๋ยวนี้มีไหม
ที่ทำแซกีอะไรล่าสุด
อ่าแป้หยางกับซวงเหนียวซุยครับ
ช่วงนิ้วสื่อ
สองสอง
สองสองสองไซกี
สองสอง สอง
แล้วหลังจากทำเสร็จเป็นไง
ก็นั่นแหละหลังจากนั้นก็ปีที่แล้วดีมากเลย
คือพอขึ้นขึ้นมา
ครับขึ้นมาจน จนเอาไม่ทันเลยครับ
อืม เล่าให้อาจารย์ฟัง
ตรงกับ
มันไม่ทันเพราะว่าบ้าน
อ๋อ
ถ้าบ้านมันดีอะ งานเท่าไหร่ก็รับได้หมด
อ๋อ
มันแจกจ่ายได้งานอ่ะเราแค่คุม
อืม
ไม่งั้นคนที่เขารวยกันเป็นหมื่นเป็นแสนล้านเนี่ยก็เขาตายหาดิ
อืม
นึกออกไหม
ครับ
เขาไม่ได้ไปวิ่งทุกงานอ่ะ
ครับแต่ผมวิ่งทุกงาน
ก็ใช่ไงก็เพราะว่ามันยังติดบ้านอยู่ไง
ครับ
พี่ต้องหาบ้านใหม่แล้วล่ะ
เออ อยากรวยก็ทำให้แต่ว่ามันมาแล้วมันก็ไปไง
คือแต่ก่อนไม่เป็นที่รู้จัก
แล้วมันจะมีลิมิตของมัน
ครับ
อืม
มันขยายโตออกไม่ได้
อืม
เดี๋ยวนี้ระดับผู้บริหาร
เพราะบ้านไม่ได้อยู่ในแนวของพลังอาจารย์ถึงต้องไล่ไปทำแซกีไง แต่นี่ครั้งที่สามมันก็ไม่ใช่ไม่ใช่ตามที่สัญญาไว้แล้ว เพราะอาจารย์บอกว่าถ้าดีแล้วต้องย้าย
ยังไม่ ยังไม่ได้บอก
คือคืออย่างนี้ค่ะอาจารย์ มันมันหมุนเวียนมันเยอะแต่ว่า cash flow มันเยอะ
แม่ เออเรียนเยอะ
แต่ว่ามันไม่มีเหลือ
ก็จะก็นี่ไงก็อธิบายแล้ว
ครับ
เราไปลงทุนหมดไง
ต่อให้มาต่อให้มาเป็นร้อยล้าน
ก็ไม่มี
ก็ไม่เหลือ
อ๋อ
ถ้าถ้าคุณยังคุณยังบอกไปไม่ได้ยังต้องอยู่
หัวเราะ
เออ
เอ้ย
คุณลองเอาออกหมดเลยนะ
ครับ
อ่ะลองเอาออกหมดเลยแล้วดูที่ว่างานมัน drop ไหม ไม่มาไม่มี
อ๋อ
ไอ้นี่มาให้มีกินมีใช้แต่
จริง แต่ไม่เห็น
ไม่เหลือ
ไม่เหลือไม่เหลือเก็บ
ไม่เหลือครับ
ก็เพราะว่าตัวเก็บมันรั่วหมด
อ๋อ
นี่ไงคือเหตุผลที่บอกว่าเฮ้ย อาจารย์ยอมนะอ้าวครั้งหนึ่งก็ยังโอเคครั้งสองก็ยังโอเคแต่ครั้งสามเที่ยวเนี้ย อาจารย์เน้นๆเลยเพราะว่า มันผิดหมดเลย
อ๋อ
เมื่อวานอาจารย์ก็เพิ่งเอ็ดไปว่า อาจารย์จะไม่ยอมแล้วคนมัดมือชกอาจารย์ เพราะเนี่ยแล้วก็จะบ่นบอกเนี่ยมันมาโอ้แต่มันไม่เหลือก็ก็อาจารย์จะอธิบายแล้วไงเราเพราะมันมีมาต่อให้มีมาล้ออีกร้อยล้านมันก็ไม่เหลือ เพราะเราเก็บไม่อยู่ อืม ไม่อยากสบายสบายคนอื่นทำเรา นั่งสบายสบายเที่ยว แล้วเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่ทำแซกีก็ได้เที่ยว
ครับได้เที่ยวครับ ชีวิตสบายขึ้นเยอะเลยครับ
ก็นั่นเลยว่าได้เที่ยวไง
ครับ
มีความสุขได้เที่ยว
เมื่อก่อนเมื่อก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทีมงานถามอีกว่าไม่ได้มาอยู่กับเขารู้ได้ไง
ใช่ กำลังจะบอกกำลังจะถามเลยว่าอาจารย์รู้ได้ยังไงว่าเขาได้เที่ยว
<laughs> ก็ฮวงจุ้ยอาจารย์ทำอาจารย์ก็รู้สิ
จริงน้องพาเที่ยวตลอดเลยอยู่ไม่ค่อยได้บอกมีอะไรก็จะมา
เที่ยวตลอดเออ ที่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 บ้านภูที่บ้านภูเขาก็ไปตลอดครับไป
แต่กลับแล้วไม่เป็น
เออ
บ้านภูเขามั่งบางทีไปพัทยามั่งไปเวลากลับกลับบ้าน
ไปเรื่อยเลย
เมื่อก่อนกลับไม่กี่วันตอนนี้ปาก็ไปเมื่อสงกรานต์สิบห้าสิบเจ็ดวันนะเกือบครึ่งเดือน
ครึ่งเดือน
โอ้โห
ไม่นานเลย
อืม
ชีชีวิตดีขึ้นมากเลยครับ
มันดีขึ้นไงแต่ว่าอาจารย์อยากให้มันดีดีแบบ
อืม
ดีแบบค้างฟ้าดีแบบทะลุฟ้าด้วยแล้วมันค้างมีกินมีเก็บ
อืม อืม
เยอะๆเลย
อืม
นี่ถ้าเกิดต่อไปอ่ะพูดโดยภาพรวมเลย แล้วถ้าอาจารย์ทำไว้ให้แล้วพอต่อต่อไปเกิดอาจารย์ไม่อยู่แล้วเนี่ย ใครจะแก้ให้ นี่พูดจริงๆเลยนะมัน อาจารย์ยังมองมองไม่เห็นมองไม่เห็นวิชาอื่นเลยนะ ไอ้ที่เขาทำทำกันน่ะ ว่ามันจะมันมันจะพลิก พลิกไหม
พลิกเลยครับ
ก็พลิกไง
คน
มันเหมือนบ้าๆบอๆอ่ะ
คือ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 เมื่อคือเมื่อก่อนเอิญน่ะเดือนหนึ่งได้ไม่กี่แสนเองช่วงนี้มาเข้ามายังไงไม่รู้ไม่รู้เหมือนกับว่าเป็นล้านล้านเนี่ยมันง่ายครับ
โอ้โห
มันง่ายมันต่างกันเยอะ
สองอาทิตย์สองล้านเดือนหนึ่งก็สี่ล้านที่เข้านะคะ
มัน มันง่ายมากเลยตอนนี้
ที่เข้านะคะ
อืม เป็นที่รู้จักของผู้บริหารด้วยอีกต่างหาก
ครับ
เนี่ยถ้าคุณครั้งครั้งก่อนคุณไม่ยอมทำแซกีนะซวยเลยรู้ป่ะ
อืม
ซวยเลยเวลามันเปลี่ยน ตะกี้อาจารย์ให้ ให้วิชาลับไป สุดท้ายก่อนลงรถเนี่ย ไม่ยกเว้นนะว่ายุคไหน
ค่ะ
ครับ
เป็นยุคที่ดุ มันเอาทุกบ้านเลย
อืม
และจะให้เฉพาะ ให้เฉพาะพวกที่เรียนเร่งรัด แล้วก่อนก่อนสอนน่ะ ต้องให้ทุกคนนี่ รับปาก ไม่เผยแพร่วิชา
ว่าจะไม่เผย
เพราะว่าถ้าทำไม่ครบอ่ะ ไม่มันถ้าถ้าทำไม่ครบ คือหมายถึงเอาตัวนี้ไปเอาตัวนั้นไปเงี้ยมัน เหมือนว่าวมีรูอ่ะ
ครับ
มันชักไงมันก็ไม่ขึ้น
อืม
งั้นเดี๋ยว ก่อนจะสอนนี่รวบรวมเนื้อหาแล้วให้อาจารย์ดูก่อนแล้วกันนะคะ
เช็คอีหมาดิ
ที่ไหน
อะไร
ของเขาว่าปีเลย
ม้าหนึ่งโตอ่ะมีไหม วาง
เสือหนู
ไก่
มีแต่ไก่ค่ะ
ไม่ไม่ได้ทำ
แต่ไม่มีค่ะ
ไม่ได้มีรู้เลยยังไม่ได้ทำ
อ๋อ
หกสาม
อะไร
เอ ดับเบิลยู สาม
เดี๋ยวให้เพิ่ม
บิน
มาบิน
หันออกเลยหันออก
ก็ยัง
มันออก เอาแบบมา มาเจียวๆนะ
มา
มาเจียวเจียวมาไวๆแต่ว่าขอให้
เจ้าค่ะ
รับปากเลยครับรับปากเลย
มีเก็บมีเก็บอะไร
เจ้าค่ะ
ทุกวันนี้เป็นเงินหมุนอยู่ใช่เงินหมุน
ไม่ได้โดนอยู่ครับ
พี่บอก มาเจียวๆแล้วก็เก็บได้ด้วย
มาไว
เก็บได้ด้วย
มันยังมีไหมไอ้ มาราชบรรณาการ
มีมีค่ะ
มีครับ
มาราชบรรณาการ ข้างประตูมังกร
หันเข้า
อืม ดาวเก้า ดาวประจำปีดาวสาม อืมดาวสี่ อยู่ที่ไหนวางที่นั่นหันเข้า
ไว้ตามดาวศุกร์
เตรียมกระสอบไว้
สาธุ
แต่ต้องย้ายแล้วนะ
ครับ
รับปากอาจารย์แล้วนะ
ครับ
ไม่มีครั้งที่สี่แล้วนะ
ไม่ไม่งั้น ไม่งั้นแม่จะป่วยไม่มีสาเหตุ
มันมี
อ๋อ
เที่ยวนี้
ที่เห็นไหมว่ามันมีแท้งน้ำอยู่ตรงดาดฟ้า
ครับ อ๋อ อ๋อครับ
เราควบคุมไม่ได้
แท้งไง
อ๋อครับ
ลงไม่ได้
ต้องต้องย้ายไป
อาจารย์ถึงถามไงว่าใคร ใครเป็นไงบ้าง
ต้องต้องย้ายไปคอนโดแล้วครับ
ถ้วยยาสองถ้วยเลยนะ
ก็ดีสะดวก
หรือ
บางก็
สุดอะ
หรือหรือหรือว่าหรือหรือว่าบ้านครับ
คือจริงๆ จริงๆแล้ว
บ้านก็ได้
พี่ พี่
ครับ
อ่า
ไปซ้อมก่อนซ้อมไปอยู่คอนโดไปคนเดียวก็ได้
อ๋อ
ไปสี่วันอยู่นี่สี่วันตอนกลางวันมาอยู่ดูแลแม่ทำงานตอนกลางคืนไปนอนที่นู่นอย่างเงี้ย
อ๋ออ๋อ อ๋อแต่แม่แก
นอนคนเดียว
แก
ทุกคนอยู่นี่ได้
ไม่ได้
แก
ก่อน
ไม่กล้า
อ๋อแกนอน
แกอยู่ไม่ได้ครับผม
เขาจะอยู่คนเดียวไม่ได้
ไม่ก็แม่ก็อยู่นี่
ผมผมจะต้องต้องช่วยแกตลอด
คือแม่ต้องนอน
ไม่ได้แกต้องช่วยนอนเฝ้า
ใช่ต้องต้องอยู่กับแม่
นอนเฝ้าใช่ไหม
ก็ต้อง
เอา
ตลอด
นอนเฝ้า
ไปด้วย
เพราะหนูหนูเอาไม่อยู่
งั้นก็เอาแม่ไป
อ๋อ
เออลองไปซ้อมดู
ครับ
แล้วเดี๋ยวค่อยหาบ้าน
อ๋อไปหาบ้าน
เพราะว่าเวลาไปขึ้นแล้วเอาไม่อยู่
ของคุณนี่ สักห้าสิบล้านอาจารย์ว่าคุณก็
เออ
สาธุ
โอไหม
ดีครับสาธุ
ก็เดี๋ยวหาบ้าน
ถ้าเหลือแต่ห้าสิบล้านก็
หาบ้านอะไรก่อน
ก็ใช่ไงก็ต้อง
ซื้อบ้านใหม่
หาบ้านอะไรก่อน
คอน
เดี๋ยวก่อน
หาบ้าน
โดอะไรก่อน
ห้าสิบล้านเนี่ยถ้ามันหมุนแล้วมันไม่มีเงินเหลือมันก็
หาบ้าน
ใช่
แปลเราไม่มี
มีน้ำ
ใช่ไม่ใช่ถึงว่าไงได้ห้า
ตังค์สักบาทเลยนะพี่
หาบ้านมีน้ำ
สิบล้านเงินเหลือนะ
หาบ้านมีน้ำ
หา
หาบ้าน
เอามี
บ้านไม่
มีนะ
น้ำทิศไหนก็ได้
ก็
บ้านวัว
บ้านหนู
ไหม
วัวก็ได้ แต่ว่าวัวแปด
วัวยุคแปดอีกต่างหาก
ขึ้นคอนโดก่อนนะจะได้สมปรารถนา
เออ
อืมโอเค
มันต้องลองอะพี่ถ้าพี่ไม่ลอง
ไม่ต้องซื้อเช่าเอา
เออ
ครับ
เช่าให้รวยก่อน
ถ้าถ้าเราไม่ลองถ้าถ้าเราไม่ลองพาตัวเองออกไปข้างนอกนะเราจะไม่มีทางรู้เลยว่าพลังมันคนละแบบกัน
เหมือนได้ไปทำงานต่างประเทศ อืม
อ๋อ
นึกออกว่า
ครับ
เพราะพี่อยู่นี่พี่แก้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 มันก็เหมือนพี่อยู่ที่เดิมอยู่ในหลุมที่เดิมถ้าพี่ไม่ลองย้ายตัวเองออกไปพี่ไม่มีทางรู้เลยว่ามันจะ
ชามรับทรัพย์ในหนึ่งหนึ่ง ข้างหลังนี่ออกได้ไหม
ข้างหลังเดินเดินได้ครับ
ออกได้ออกทางครัวค่ะอาจารย์
อ๋อ ออกออกทางทางครัวก็ได้ออกเรียนแค่เฉพาะตรงนี้นิดเดียว
เอาได้หมดค่ะ
แล้วก็เดินตะแคง
ครับไม่ได้
ครัวนี่ออกได้
ตะแคงเอา
ได้หมดครับ
ก่ออีกเก้าก้อนหน้าบ้านหลังบ้าน ดูนะ เขาเป็นคนสี่นะ เขาเป็นคนสี่ มีแซกีให้นอนหก เห็นไหม
ครับ
ให้นอนหก หกฟ้าดิน แล้วแซกี ประสานกับหกฟ้าดิน มันถึงได้ รวย ตังถึงได้ได้เข้าไง มาปกติถ้าเป็นคนธรรมดาเนี่ย
ไม่ได้
มันไม่ได้
มันสี่หกมันเป็นไรอ่ะ
ใช่
ใช่
ใช่ค่ะ
ไป
ก็นั่นเนี่ย มันก็จะมีแต่เรื่อง เห็นไหมเนี่ยอันเนี้ย ชัดเจน กินให้ถูกนอนให้ถูก แล้วที่เนี้ยที่มันเห็นเร็วเพราะอะไร มันไม่ใช่มันไม่ใช่แค่เป็นฟ้าดินปกติเพราะว่าตำแหน่งบ้านเนี้ย ตำแหน่งบ้านเนี้ยมันเป็นตำแหน่งฟ้าดินพิเศษที่นอนได้
อืม
พอมีแซกีเบิกปั๊บมันเป็นตำแหน่งพิเศษมันกลายเป็นเบิ้ลเบิ้ลสอง
อืม
เนี่ยอย่างเงี้ย ถ้าสมมุติ สร้างใหม่ ถ้าสร้างใหม่ แล้วจะใช้วิชาลิลี่ ใช่ไหม
ค่ะ
หรือใช้วิชาลี ทะเล
ค่ะ
อืม
ก็ ใช้ตำแหน่งเนี่ย
คุณแซกี
ฟ้าดินเนี่ย แต่ว่าลงข้างล่างเนี่ย
อืม
ฝังแซกีตัวเอง
ทำแซกี
มันจะกลายเป็นรุ่งเรืองก้าวชั่วโคตรตราบเท่าที่ไม่ทุบทิ้ง
อืม
อืม
พี่พูดเดี๋ยวอาจารย์ก็เดี๋ยว เดี๋ยวอาจารย์พูดเดี๋ยวพี่เขาลื้อฟัง
ไม่ได้
ไม่ใช
พี่พูด
่
มันบ้านห้ามอยู่ห้ามมนุษย์อยู่อาศัย
เออรู้เลย
เดี๋ยวอาจารย์บอกทิปได้แล้ว
เอาก็มันเป็นเฉพาะกรณีไงถึงบอกถึงถึงพูดว่าไก่สีไง
แต่
เออ
แต่มันต้องชัยภูมิด้วยไงที่เขาไป
เออ อาจารย์ครับสมมุติไก่สี่ใช่ไหมทีนี้มี
วิชานั้น
สมมติมีทิศองศาพิเศษหกกับสี่ อันถ้าเกิดนอนสี่หรือนอนหกอันไหนแรงกว่า
ไม่ได้ หกแรงกว่า
แรงกว่านะ
ใช้วิกฤต
อ๋อพี่อ๋อที่อาจารย์บอกถ้าเกิดพี่ข้ามก็จะแรงกว่า
คือความเลวเนี่ยเกิดขึ้นตลอดเวลาทุกเวลาทุกนาทีความเสื่อมเกิดขึ้นเอง ตลอดเวลา ความดีเนี่ยมันต้องเข็นต้องสร้าง
องศา
ต้องรักษา
ครับ
เพราะฉะนั้นระหว่างที่อยู่เฉยๆเนี่ยความดีความเลวอะไรเพิ่ม
เร็ว
ความเร็วเพิ่ม
อ่ะ มากกว่าป่ะ แต่สำคัญ รู้วิธีควบคุมไหม
รู้วิธีใช้ไหม
เออ
สี่เศรษฐีหกจักรพรรดิ
อืม
อืม
ไม่งั้นอภิอภิทั้งหลายเขา ไม่ไม่สร้างเดินหน้าตลอดเพราะว่าสร้างเดินหน้าตลอดก็รู้ความลับเขาแล้วนี่
อืม
ทุกที่ที่เขาสร้าง
มีแซกีหมด
คือแซกีของเขาอ่ะ ก็เหมือนที่อาจารย์นะทุกที่ที่อาจารย์สร้างก็คือแซกีของอาจารย์นะ
อืม
ไม่งั้นทุกคนก็ว่าบ้าเปล่า ทำหนึ่งได้หนึ่งทำสองได้สอง มันจะทำไปทำไมเยอะแยะอ๋อชัยภูมิแต่ละชัยภูมิไม่เหมือนกันอ่ะ <laughs> มันไม่ใช่ที่เดียวกันอ่ะ นั่นสำคัญที่สุดคือเขาอ่ะเหมือนอย่างที่ก้อยก้อยก้อยกับรอนบอกอ่ะ ฮ่องกงมันมีสองหน้า ข้ามฝั่งมาแล้วก็ข้ามฝั่งไปภูเขาหลังน้ำหน้าภูเขาหลังน้ำหน้ามีแค่นี้แต่ถูกไม่ถูกไม่รู้
อืม
อืม
ใช่ไหมยุคไหนก็ไม่รู้แต่ว่ามีแค่ท้องมังกรอยู่ระหว่างกลาง
อืม อืม เลือกเอา
เออเขาก็ยัง
ได้อยู่
ได้อยู่แล้วเราอะสามร้อยหกสิบองศา
เยอะกว่าเขาอีก
ก็เยอะกว่าไงมันถึงได้ไม่ต้องย้ายไม่ต้องย้ายเปลี่ยนไปเรื่อยเปลี่ยนไปเรื่อยไปซื้อตรงนั้นสามหมื่นล้านไปซื้อตรงนี้สี่หมื่นล้านซื้อไปแล้วมาทำกว่ากว่าจะกว่าจะได้ทุนคืนกว่าจะได้อะไรมันก็อีกพักหนึ่งอ่ะ ตรงนี้ถึงเป็นเหตุไงว่าไอ้คนที่ไปชี้ให้บอกเฮ้ยตรงนี้ใช้ได้มันถึงได้ทิ้งพันล้านเหรียญสองพันล้านเหรียญเพราะเขาคุ้มอ่ะ แทนที่เขาจะเสียเสียสมมติมันเกิดมันไม่คุ้มเนี่ยเขาสร้างไปค่าที่ค่าก่อสร้างเป็นแสนล้าน คอมเพล็กซ์เขาเป็นแสนล้าน แล้วเจ๊งเขายอมเสียพันล้านดีกว่าป่ะ ถูกไหม ฟังแล้วเข้าใจใช่ไหมเออมันต่างกันอ่ะ แต่เองจะไปเอาเขาได้เองต้องโชว์ฝีมืออ่ะ <laughs> อยู่ดีๆใครก็จะเชื่อเอง ใช่ไหมหนทางพิสูจน์ม้าการเวลาพิสูจน์คน
ครับ
เนี่ยอยู่บ้านเนี่ยตราบเท่าที่อยู่บ้านเนี่ยแล้วเป็นอยู่ในสภาพเนี่ย ปัญหาและเรื่องราวต่างๆจุกจุกจิกจุกจิก มันเกิดกับผู้หญิงในบ้าน ผู้ชายชิวๆ <laughs> แต่ว่าผู้หญิงอะ เรื่อง อะไรก็แล้วแต่ มาทางผู้หญิงก่อนล่ะ จะเจ็บจะป่วยจะไปเจอข้างนอกไม่ดีอะไรไม่ดีนี่เรื่องราวจะมาทางผู้หญิง และสำคัญที่สุดก็คือเนี่ย เงาตัวเองไม่ทับงานงานไม่เดิน
อ๋อ
บ้านเนี่ย ได้เที่ยวก็จริงแต่กลับมาก็ต้อง <laughs> กลับ
วุ่นวาย
<laughs> ก็นั่นไง เพราะบ้านบ้านบ้านมันไม่มันไม่ถูกต้องไง
ครับ
มันมีจุด จุดอ่อนของมัน พูดอย่างนี้ อ่ะสมมุติ กระบอกกระบอกหนึ่ง เอามือยัดเข้าไปได้แต่ตอนเอาออกเอาออกไม่ได้
ครับ
มันไม่ได้มันไม่ได้แบบ สบายสบายล้วงหยิบได้เลยได้ เนี่ย
ทำ
โต๊ะทำงานเขาย้ายไม่ได้ โต๊ะอาหารก็ย้ายไม่ได้ มันผิดหมด แต่ว่าวิชาวิชาที่ให้เนี่ย
ยืนยันอิติปิโส
มันจะมาลบล้างไปได้ในระดับหนึ่ง